การเลือกซื้อนกกรงหัวจุกให้ตรงตามลักษณะที่ต้องการ วิธีการเลือกซื้อนกให้ตรงตามความต้องการ จะแบ่งออกเป็นประเภท นั่นก็คือประเภทสวยงาม ก็จะมีทั้งนกกรงหัวจุกสีขาว หรือที่เรียกกันว่านกด่าง หรือนกกรงหัวจุกสีโอวัลติน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านกชนิดนี้มีราคาที่สูงมาก นกบางตัวมีราคาหลักแสนเลยก็ว่าได้ และนกที่นำไปใช้ในการแข่งขันก็จะต้องเลือกจากเสียงร้อง แต่คนส่วนใหญ่จะเลือกซื้อลูกนกและนำมาเลี้ยงให้มันเชื่อง แต่นกที่จะนำไปแข่งขันนั้นไม่ควรใช้นกที่เชื่องจนเกินไป ส่วนใหญ่จะใช้นกป่ามาฝึกฝน เพราะนกป่าจะมีความแข็งแรง วิธีการเลือกซื้อนกอย่างแรกที่ผู้เลี้ยงจะต้องดูนั่นคืออวัยวะภายนอกของมันที่จะต้องมีครบทุกส่วน และไม่ควรซื้อนกพิการมาเลี้ยง เพราะมันอาจตายได้ง่าย จากนั้นให้เราดูที่รูปร่าง นกกรงหัวจุกจะต้องมีรูปร่างที่ยาวคล้ายทรงปลีกล้วย ให้เราดูตอนเวลาที่มันยืน จะต้องให้หัวไหล่ของมันยกสูง และช่วงท้ายของมันต้องต่ำ และเราต้องดูที่ปาก ถ้าหากเป็นปากนกที่ร้องมากๆ หรือนกที่ปากเบาๆนั้น ปากมักจะไม่มีความยาว และโคนปากของมันจะหนา ปลายปากของมันจะงุ้ม และจะต้องดูที่รูจมูก ถ้าหากว่าเป็นนกที่ร้องเสียงที่กว้าง รูจมูกของมันก็จะมีลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม และให้ดูที่แก้มของมัน ซึ่งแก้มจะต้องสีแดงชัดเจน ที่สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล อีกอย่างที่มีความสำคัญเราจะต้องดูที่หัวของมัน โดยที่จะต้องมีหัวโตและจะต้องมีจุกหรือขนบนหัวที่หนา โคนจุกจะต้องกว้าง ปลายจุกจะต้องโค้งไปด้านหน้า ไม่ควรให้จุกลู่ไปด้านหลัง ขาดไม่ได้เลยก็คือให้เราดูที่ปีกของมัน เพราะว่าปีกถือเป็นอวัยวะสำคัญในการร้องของมัน รวมไปถึงลีลาในการวิ่งร้อง โดยที่ปีกที่ดีจะต้องยาวเลยไปถึงโคนหางที่มีบัวแดงใต้หาง และหัวปีกจะต้องยกด้วย อย่าลืมกดติดตาม channel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ